สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนทุเรียนครับมาเป็นคณะครับทีมงานนะครับได้พาเรามาเยี่ยมชมเจ้าของสวนทุเรียนแปลงนี้ครับบอกได้เลยว่ามีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆในปีนี้ครับเดี๋ยวมาพบกับคณะของเราและก็เจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวเริ่มจากด้านนู้นเลยอ่า
ครับ
ผมพนาสันโฟทีครับ
ครับ
ครับผมเจสซี่ โฟร์ทรี ครับ
อ่าพี่พนาสันและก็น้องเจสซี่และที่ยืนอยู่ตรงกลางเจ้าของสวน
ครับ
เจ้าของสวนพ่อสากลรับชัยครับ
อ่าพ่อสากลพ่อสากลครับตรงนี้สวนทุเรียนอยู่เขตตำบล
รับล่อท่าแซะชุมพรครับ
อ่ารับล่อท่าแซะชุมพรนี่เอง
ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบสามไร่ครับ
สิบสามไร่นะครับต้นทุเรียนที่เราเห็นนี่ของคุณพ่อมีประมาณกี่ต้น
สามร้อยครับสามร้อยต้นครับ
สามร้อยต้นสามร้อยต้นอยู่ในช่วงของการออกดอกออกผลผลิตเนาะ
ครับ ออกดอกออกผลผลผลิตได้รับผลแล้วทุกอย่างครับ
อ่า อ๋อมีเก็บมีเก็บไปจำหน่ายบ้างหรือยัง
มีเก็บไปจำหน่ายแปดตันแล้วครับ
แปดตันแล้วแล้วแต่ก่อนได้เท่าไหร่
ครับ แต่ก่อนมัน ไม่ได้ครับ
ฮะ
แต่ก่อนไม่ได้ มันไม่ได้ช่วงนี้ครับ
อ๋อมันไม่ได้ช่วงนี้
ครับ
นะแล้วดีกว่าทุกปีไหม
ดีกว่าทุกปีครับ
เอาจริงๆเลยพ่อรับเงินไปเท่าไหร่ละ
รับเงินไป รวมทั้งหมดแปดแสน
แปดแสนแล้วโอ้โหยอดเยี่ยมนะครับ
<laughs> ครับ
ก็คือดีกว่าทุกปีใช่ไหม
ดีกว่าทุกปี
อ้าวแน่นอนครับพี่มนาสันมาแนะนำสิ่งดีๆให้ถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
นะฮะอ่ามาแนะนำอะไรครับให้พ่อใช้อะไร
ไม่ใช่ตัวไอ้โฟทีกับตัวนี้
อ่าใช้ทุกตัวเลยไหม
เออ ใช่ทุกตัวครับสี่ตัวนี่ใช่ทุกตัว
อ่า อ่าใช้ตัวไหนบ้างยังไง
เออ ใช่ตัวตัวโฟทีกับไอ้
สีแดง
สีแดงนี่ควบคู่กับมาขีดดอกและขีดใบขีดต้น
อ่านะครับ
ไอ้ตัวนี้ขีดต้น
อ่า
ควบคู่กับโฟทีตัวนี้ไอ้ป้องกันโรคเชื้อรา
อ่า อ่า
กับโฟที
อ่าฉีดที่ผิวใบอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่
อ่าก็เสริมความแข็งแรงให้พืช
คือเสริมความแข็งแรงทุกอย่างคือต้นแข็งแรงคือใบก็ได้ผลดีครับ
อ่า อ่า อ่าพ่อฉีดไปประมาณสี่เดือนเนี่ยรวมๆแล้วกี่ครั้ง
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งอ่าสิ่งที่เราเห็นจากสี่ครั้งเนี่ยลักษณะต้นลักษณะใบมันเป็นไง
สี่ครั้ง มันแบบว่าสดใสขึ้น
อืม
กว่าเดิม ประมาณหลายเท่าแหละสิบเท่าเก้าเท่าสิบเท่านั่นแหละ
อ่า คือต้นมันสดชื่นขึ้น
<laughs> เออโชนมันสดขึ้นคือ ต้นก็สดใส ดูน้ำเรื่องของมันมันก็แตกโอ้ต้นนี่ถือว่าเยี่ยม
อ่าอ่า
เยี่ยมจริงๆใช่ใช่
อ่าก็คือเราเห็นสภาพต้นสภาพใบเรารู้เลยว่ามันดีขึ้นแล้วพวกต้นทุนอะไรหลายๆอย่างได้ลดไหมฮะ
ต้นทุนคือหลายๆอย่างแต่ก่อนผมใช้หนักแต่ปีนี้ผมไม่ใช้ตัวนี้ประมาณสี่หมื่นบาทแล้ว
อ่า
นี่คือมันได้ผลมาแล้ว
อ่า
ครับนั่นแหละ
ถือว่าเงินบางส่วนเราได้ประหยัดขึ้น
คือคือเงินบางส่วนทุกอย่างมันได้ประหยัดขึ้นหลายกว่าเก่าครับ
อืมอ่า
แต่ก่อนถ้าออกตลาดเนี่ยประมาณหมื่นกว่าหรือสองหมื่นครั้งเดียวนะ
อ่า
อันนี้สองสามครั้งหมด นี่คือถือถือว่าประหยัดต้นทุนได้เยอะ
อ่า อ่า โอเค อ่าอันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณพ่อนะครับ
ครับ
ที่ได้ใช้มาถึงสี่เดือนแล้ว
ใช่ ครับ
พี่พนาครับ มาเห็นของคุณพ่อที่แนะนำสิ่งดีๆให้เป็นไงฮะ
ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่เกษตรกรเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้จริง
อ่า
นะครับ แล้วก็ถือว่าทำเรียนจบเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะครับ
อ่า อ่า แล้วก็ทุกครั้งที่เรามาเยี่ยมมีการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งพ่อก็จะอวดทุกครั้งว่าตรงนั้นดีตรงนี้ดีผมก็ต้องตามดูอยู่เรื่อยๆแหละครับ
เออ
ดีจริงๆ
นะ ก็คือเราเห็นเราก็ชื่นใจไปด้วยเนาะอ่าน้องเจสซี่
<laughs> ชื่นใจครับ
ครับ
มาเที่ยวสวนทุเรียนวันนี้วันแรกนี่
วันแรกครั้งแรกครับอาจารย์
เป็นไงฮะ
รู้สึกประทับใจแล้วก็มหัศจรรย์ใจกับ โฟร์ทรี ที่ใช้กับทุเรียน
อืม
สุดยอดมากครับ
โอเค อ่ะ แสดงว่าการใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม โฟร์ทรี กับทุเรียนถือว่าผ่านเนาะ
ครับ
นะ ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้ดีด้วย แล้วก็ผลลัพธ์ของคุณพ่อก็มาแล้ว
ครับ
ได้เงินเข้ากระเป๋าไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วยังเก็บอีกกี่รุ่นครับดูแล้ว
อีกประมาณสามรุ่น
อีกประมาณสามรุ่น
ครับ
อ่า
ไม่ประมาณละสามรุ่นจริงๆเนี่ยแหละนี่ดอกนี่ลูกด้วยก็ลูกเล็กอีกด้วย
เออ เห็นแล้วดีใจด้วยเลย
ครับ
อ้าว อ้าว ขอบคุณทั้งสามท่านเลยครับ ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ ขอบคุณครับ